โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่อง งานประเมินราคา estimate นะครับ แล้วก็ บี โอ คิว คือราคาของงานก่อสร้าง เราควรที่จะ คิดราคาเลือกราคายังไง ให้เหมาะสมนะฮะ ให้ถูกต้องด้วย แล้วก็ การที่จะเลือกราคาผู้รับเหมาแต่ละเจ้าเนี่ยทำงานก่อสร้างเนี่ย เราควรเลือกยังไงนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราจะทำงานก่อสร้างนะครับ อย่างสร้างบ้านต่อเติมตกแต่งซ่อมแซมนะฮะ อันนี้ มีมีข้อมีข้อควรที่ควรจะเลือกเนี่ย ให้ถูกต้องเนี่ย เพราะคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะฮะ ก็คือเอาเจ้าที่ไม่รู้ว่าเอาเจ้าที่ถูกมาทำไว้ก่อน ใครเสนอราคามาถูกเลือกเจ้านั้น ซึ่งจริงๆมันมันไม่ใช่นะครับ มันมันมันผิดนะฮะ อ่ามันไม่เหมือนกับซื้อของขายของอะไรเงี้ยนะฮะ งานก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่นะคนละแบบกันนะครับ ก็คือถ้าสมมุติจะทำงานเนี่ยถ้าเป็นงานใหญ่เนี่ยสมมติงานงานใหญ่ก่อนนะฮะก็คืองานสร้างบ้านนะครับอาคาร โรงแรมรีสอร์ทเนี่ย เราควรที่จะทำตัวนี้นะฮะก็คือ ตัว บี โอ คิว นะครับนะครับก็คือเป็นพวก บี โอ คิว โอเค นี่นะฮะ บี โอ คิว บี โอ คิว มาจากไหนก็คือ Bill of Quantity นะฮะย่อมาจากตัวชื่อว่า Bill of Quantity นั่นก็คือ ปริมาตรของงานนะครับ มาดูนะครับ อันนี้คือราคาประเมินนะครับ เดี๋ยวเราคุยเรื่อง บี โอ คิว กันก่อนนะครับ บี โอ คิว ก็คือ ประมาณนี้นะฮะ บี โอ คิว ก็จะถอนมาว่าประเมินราคา รายการมีงานทำอะไรบ้าง สมมุติงานอาคารก็จะมีงานต่อเข็มเทพื้นคอนกรีตงานเหล็กก่ออิฐฉาบปูนตกแต่งนะฮะ แล้วใครเป็นคนทำ บี โอ คิว นะครับ สมมุติเราจะสร้างบ้านหลังหนึ่ง คนที่จะทำเนี่ยก็คือ ไม่ใช่ผู้รับเหมานะครับ คนที่จะทำ บี โอ คิว เนี่ยควรที่จะเป็นวิศวกรสถาปนิกนะฮะหรือ consult นะฮะให้เขาถอด บี โอ คิว มาว่าราคาสร้างบ้านต่อหน่วยเนี่ย มันอยู่ราคาอะไรเท่าไหร่ นะครับแต่ตัว บี โอ คิว เนี่ยควรที่จะไปเทียบงานประเมินราคาคือตัวนี้นะครับ ประเมินราคาเนี่ย ต่อต่อต่อชิ้นงานเลยนะครับก็คือบ้านพักอาศัยอาคารทาวน์เฮาส์เนี่ยมันจะมี rate ของรายปีนี่อยู่ อันนี้เป็น rate รายปี ของ ราคาประเมินงานก่อสร้างนะฮะปี สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกหก เรามาดูอย่างบ้าน เป็นเป็นเป็นบ้านทั่วไปดีกว่านะฮะบ้านตึกนะฮะบ้านเดี่ยวเนี่ยฮะ ปีสองห้าหกสามก็จะมีเรทราคาเนี่ย เฉลี่ย <coughs> แล้วแต่สเปคนะฮะ ต่ำกลางสูง นะครับสูงก็คือนี่อันนี้ต่อตารางเมตรนะฮะ นะ ต่อตารางเมตรก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับดูที่บ้านเราเนี่ย กี่ตารางเมตรก็คูณด้วยจำนวนนั้นไปนะครับต่อปีนะฮะก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะฮะ ตามราคานะครับก็จะดูราคา ก็จะมาดูเรื่องว่าถ้า บี โอ คิว ที่เราถอดไปแล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก็คือ เนี่ยฮะ บี โอ คิว ที่เราถอดไปแล้วนี่ฮะ มันจะรวมอยู่สมมติค่าก่อสร้างอันนี้อันนี้นะฮะ สองแสน เก้าหมื่นหกพันบาทหรือมาดูตัวนี้นะฮะอาจจะดูไปให้มันดูใกล้เคียงนิดนึง อันนี้อ่ะประมาณสองล้านสมมุตินะฮะ อ่า เราก็จะมาดูว่าตารางเมตรต่อตารางเมตรโอเคมัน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 ใกล้เคียงกันไหมถ้าใกล้เคียงสองตัวนี้คือ อ่าประเมินราคาโดยรวมต่อชิ้นงานแล้วก็มาดูที่เรื่อง บี โอ คิว ถ้ามันใกล้เคียงกันแล้วเนี่ย ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ให้ผู้รับเหมาเขาอะไปถอดมาแต่ บี โอ คิว ชุดนี้ เราไม่ให้ผู้รับเหมา ซึ่งถ้าผู้รับเหมาถอดมาแล้วเนี่ย ก็มาดูว่ามันราคาเนี่ย ใกล้เคียงกับราคาที่เราเอาเรากำหนดไว้ไหมสมมุติว่า เรากำหนดเอาไว้ ที่ ราคา บี โอ คิว เนี่ยสมมุติว่า สองล้านเก้า แต่ผู้รับเหมาถอดมาเนี่ย ก็จะมีเราจะอาจจะให้ประมาณสักห้าเจ้าถึงสามถึงห้าเจ้านะฮะบริษัทสามบริษัทหรือห้าบริษัทเนี่ยเสนอราคางานก่อสร้างมา ถ้ามีผู้รับเหมาเสนอมา สองล้านห้าอ่าหนึ่งเจ้า อ่าสองล้านหนึ่งเจ้านะครับ แล้วก็ สองล้านเก้า อ่าสองล้านเก้าหรือสามล้านนะครับ หรือสามล้านห้า สิ่งที่ควรเลือกผู้รับเหมาเจ้านั้นๆเนี่ย สองล้านนี้ตัดออกไปเลยนะครับสองล้านสองล้านห้านี่คือไม่เลือกครับ อ่านะครับเพราะอะไรครับเพราะทำงานจริงแล้วทำไม่ได้ครับ คุณจะถูกทิ้งงานหรือคุณก็จะถูกโกงด้วยวัสดุ อ่าถูกโกงนี่คือไม่ได้ถูกโกงด้วยราคาที่แพงนะครับ คุณจะถูกโกงด้วยราคาที่ถูก เพราะราคาถูกกว่ามันทำไม่ได้จริงฮะ อย่างเขาจะผนังก่อฉาบสมมุติว่าต่อยูนิตเนี่ยเขาซื้อของมาเนี่ย ไอเต็มเขาเนี่ยอยู่ประมาณสองแสนเก้า เขาก็จะไปลดคอสตัวนี้เพราะเขาทำไม่ได้จริงนะครับ เขาก็ไปหาวัสดุที่เป็นเกรดต่ำ สมมุติเรา สมมุติเหล็กเรากำหนดไว้เป็นบลสแต่ก่อนบลสเดี๋ยวนี้เป็นดาทานะฮะเขาก็จะไปหาสเปคที่มันต่ำมาทำให้คุณอยู่แล้วนะฮะหรือเอาของวัสดุที่เป็นวัสดุของปลอมด้วยซ้ำไปบางที่นะฮะ แล้วก็ อิฐหินปูนทรายเนี่ยเขาก็จะไปโกงสเปคแน่นอนคือโกงในราคาที่ถูก ดังนั้นเนี่ย การเลือกราคาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญลำดับแรกเลยนะครับ คุณก็ต้องตัดราคาที่มันต่ำเกินจริงทิ้งไปเลยไองานสองล้านเนี่ยทำไม่ได้แน่นอน นะครับแล้วเรามาดูราคาอะไรนะครับสมมุติเสนอมา ถ้ามันตรงกับที่เราถอดราคากลางเนี่ยควรเลือกราคานั้นเลยนะฮะสมมุติสองล้านเก้าอีกเจ้าหนึ่งมาเนี่ยก็เลือกเลยแต่ถ้าไม่มี ราคาสูงกว่าหน่อยนะครับ ก็คือสามล้าน สามล้านห้าอันเนี้ยก็พิจารณาแต่ถ้ามัน over cost เขาเรียก over cost สี่ห้าล้านไปเนี่ยอันนี้คุณตัดทิ้งไปได้เหมือนกันนะครับ คือถูกเกินต้องตัดทิ้งนะครับ ถูกใกล้เคียงก็ลองก็ก็ดูไว้ว่ามันทำจริงได้ด้วยด้วยไหมนะครับ ควรที่จะเลือกผู้รับเหมาที่ ไม่ต่ำกว่าราคากลาง นะครับถ้าต่ำกว่าราคากลางเนี่ยตัดทิ้งออกเลยฮะเอาที่ใกล้เคียงสูงกว่านิดหน่อยโอเคสองเก้าห้านี่โอเคเหมาะสมเลยฮะคือมันทำได้จริงแล้วก็เขาจะไม่บิดสเปคคุณ ไม่ไปโกงสเปคคุณแน่นอนคือคืออย่างอย่างเรื่องราคานะครับคือเขาเขาสามารถที่จะทำได้จริงแต่ส่วนเรื่องไปควบคุมดูแลเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ของ consult นะฮะว่าเขาจะตรวจตาและสเปคอะไรว่ามันจะโดนกำหนดด้วย inspector ต่างๆแล้วก็ตามราคาต่างๆนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูเรื่องของการเลือกราคานะฮะควรทำอย่างไร ก็หนึ่งเราจะทำงานก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ที่เป็นชิ้นงานชิ้นงานที่มันพอสมควรก็ถอด บี คิว แต่ส่วนงานเล็กๆอย่างงานสีไฟฟ้าปูกระเบื้องอะไรเงี้ย มันอาจจะมาใช้เรื่องการถอด บี โอ คิว ไม่ได้ เพราะว่า เขาอาจจะคือได้เหมือนกันแต่แต่ราคาอาจจะไม่ได้ราคาท้องตลาดนะครับ เพราะ บี โอ คิว เนี่ยเราเราเอาราคาที่เป็นปริมาตรเราคิดได้ในท้องตลาดเลยฮะ อย่างตัว อันนี้ฮะ สมมุติงานประปาเนี่ย เป็นจุดเป็นหลังเนี่ยมันราคาต่อหน่วยเนี่ยมันเป็นราคาที่ที่ที่เป็นราคาที่มาตรฐานนะครับ อ่านะครับอย่างอย่างเงี้ยเป็นคิวก็คิวละสองร้อยแต่สมมุติคุณบอกอ่ะถมดินคิวหนึ่ง มันมันไม่ได้นะครับก็คือจะเอามันจะเป็นสมมุติมันอาจจะได้ก็คือเขามาถมให้คุณเนี่ยหนึ่งคิวสองร้อยห้าสิบ แต่เขาจะคิดค่าดำเนินการคุณเนี่ยห้าพันอย่างเงี้ย อ่านะครับซึ่งอันนี้มันอาจจะต้องไปรวมเป็นเหมาไปเลยไม่ต้องมานั่งถอดแบบถมดินอย่างนั้นนิดอย่างนั้นหน่อยถ้าทำงานอย่างนิดอย่างหน่อยก็คือ คงจะเป็นการ เขาเรียกว่าเหมาเป็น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 อ่า เหมารวมไปเลยนะครับ จะให้จะบอกพี่ๆน้องๆว่า แต่ถ้ามีงานมีปริมาณพอสมควร เราก็จะถอดต่อหน่วยต่อชิ้นงานมานะครับ อย่างพื้นเทคอนกรีตอ่ากี่ร้อยห้าสิบคิวอ่าคิวละอันนี้อ่าต่อหน่วยนะฮะ จริงๆอ่าเทคอนกรีตเนี่ยอันนี้เป็นตารางเมตร จริงๆต้องเป็นคิวนะฮะ อ่าจริงๆอ่ะ อ่ามันต้องเป็นอ่าคิว cubic ย่อมาจาก cubit นะคือเมตรคูณเมตร cubit ต่อคิวคอนกรีต เดี๋ยวนี้ก็คิวประมาณ สองถึงสามพัน นะฮะ ค่าแรงก็อันนี้ก็เขาสมมุติมาให้นะฮะจริงเป็นอันนี้ต่อตารางเมตรอาจจะได้นะฮะที่เขาไม่บอกคิวนะความหนาเท่าไหร่ อันนี้คือลงมาไม่ชัดเจนนะแต่อันอื่นนี้ก็โอเคโอเคครับ งานเสาเข็มอันนี้คือคร่าวๆให้ดูนะฮะแต่จริงๆก็ แต่ละแต่ละส่วนมันจะมีราคานั้นๆอยู่แล้วตามท้องตลาดนะครับ แต่ถ้าเป็นงานลักษณะ ไม่เยอะก็คิดเป็นราคาเหมาได้เลยนะครับ อันนี้จะมาคุยเรื่องว่าการประเมินราคาและการเลือกราคาของอของเราอ่ะที่จะให้ผู้รับเหมาทำงานก่อสร้าง เราควรที่จะเลือกราคาแบบไหนนะครับ ที่จะหนึ่งไม่ถูกโกงนะครับ ถูกโกงนี่คือไม่ได้ถูกโกงราคาแพงนะฮะถูกโกงราคาถูกนะครับ อย่าไปเลือกราคาที่ต่ำเกินจริงที่ไม่สามารถทำงานได้ ควรเลือกราคาที่ใกล้เคียงกับ ราคากลางที่วิศวกรสถาปนิก consult เนี่ยเขาถอดมาเป็นราคามาตรฐานแล้ว ควรทำราคาไปเป็นราคาหลักตามนั้นทำให้ได้กว่านั้นสูงกว่านั้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะต้องราคาไม่ต่ำไปนี่คือหลักการ การเลือกราคานะครับของผู้รับเหมาแต่ละเจ้าเราควรเลือกราคาแบบไหนนะครับ เพราะว่าผมเจอมาเยอะแล้วฮะ ก็ไปเลือกราคาที่ที่ถูก สุดท้าย ถูกโกงทุกรายฮะ ไม่เว้นฮะทุกที่บางทีคุณก็ไม่รู้หรอกฮะว่าเขาโกงไปแล้วนะฮะ แล้วก็ทำงานก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพแน่นอนนะฮะเพราะคุณไปกดราคาเขาก็เอาราคาที่ อย่าเอาเลือกราคาต่ำเนี่ยคุณตัดทิ้งไปได้เลย นะครับจะบอกพี่ๆน้องๆไว้การเลือกราคาเนี่ยเป็นยังไงซึ่งคนไทยนี่ ผิดมาตลอดนะฮะ แล้วก็โดนกันทั้งประเทศแล้วก็ผมก็ได้รับการร้องเรียนว่าทำไม ช่างทิ้งงานโกงงานอะไรเงี้ยมันจริงๆก็หนึ่งหนึ่งในประเด็นหลักก็คือเรื่องของราคา เราควรเลือกราคาที่ถูกต้องนะฮะแล้วจะการทำงานงานก่อสร้างก็จะไม่มีปัญหา เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามกดติดตามนะครับ กดแชร์กด Subscribe แนะนำได้นะครับหรือเรามีการบริการทางเราก็รับ Estimate นะฮะก็รับถอด บี คิว ด้วยถอดราคาด้วยถ้ามีผู้ใดสนใจ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจก็ ทาง P D C ของเราเนี้ยก็รับประเมินราคา Estimate ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับโอเคแล้วติดตามคลิปสาระความรู้เรื่องใหม่ๆเราจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆฝากติดตามแล้วกันนะครับโอเคครับ